เอออยากได้ที่หาผลจังเลย Robux ไม่พออีกแล้ว ไม่พอสักคลิปเลย Robux กันดีกว่าขอแนะนำโชโคสโตบริการเติม Robux rate หกอีกทั้งยังมีผลปีศาจและ game pass ที่คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ย ช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่น Blox Fruits เลย แต่อยากเวลตันทำยังไงดี ขอแนะนำ ที เอ็น ที Shop บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โลกูนและ Mad City ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ปีกจังเลยอ่ะ อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate หกขั้นต่ำเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้หูฟังจังเลยอ่ะ โอ้ต้นคลิปก็ไม่พอ นี่ก็ไม่พอ ไม่พอสักคลิปเลยอยากได้อ่ะทำไงดี ผมขอแนะนำ Chill Store ร้านเติม Robux rate สามถึง rate เจ็ดมีทั้งกลุ่มและแบบ pass ลิงก์ Discord และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ God Robux บริการเติมเกมแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense บริการรับกดผลปีศาจ Blox Fruits และยังมี game pass ที่คุณได้ใช้อีกมากมาย อีกทั้งยังมีกด อี เอ็กซ์ พี และกดค่าเงิน Fragment ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมแล้วครับในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า King Piece นะครับผม โอเคครับวันนี้ผมสมัครรหัสใหม่มานะครับ เอาขอบคุณสำหรับ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณ Subscribe <laughs> คือมันเผลอขึ้นมา มันเผลอขึ้นมาตอนอัดคลิปอยู่พอดีนะครับ อ่าดูมิโนโตะชูมือสวัสดีไปก่อน โอเค มาเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า คือผมได้ทำการสมัครรหัสใหม่นะครับ ชื่อว่า Real ไม่ใช่สมัครรหัสใหม่ คือมันเป็นรหัสไก่ของผมครับ ใครที่แบบเคยเล่น Blox Fruits น่าจะรู้รหัสนี้ รหัสนี้มีคน add มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเลยนะ เยอะมากเลยนะรหัสเนี้ยนะครับ ก็ผมจะสุ่มผลปีศาจ แต่ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราสมัครใหม่อ่ะ เราสมัครแบบสมัครใหม่มาสุ่ม ไม่ใช่สมัครใหม่แบบรหัสกากๆมาสุ่มอ่ะ มันจะมีโอกาสได้ผลดีกว่าหรือเปล่า อืม ผมอยากรู้ครับผม นะ แล้วก็ไอไอทรายที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือ ผมเอารหัสหลักอ่ะ สุ่มครับ ทีเดียวได้ผลทรายเลยก็เลยมาให้ตัวนี้กินเป็นแบบพลางๆไปก่อนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะไปสุ่มผลเราขอแจกโค้ดก่อน เราจะใส่โค้ดไปพร้อมๆกัน โอเคไหม <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดไปที่เมนูแล้วใส่โค้ดกันเลยนะครับ เพลงนะครับ เหมือนเดิมเพลงผมจะใช้เป็นเพลงของทางเกมเลยแล้วกันนะ แต่รู้สึกว่าเพลงนี้มันไม่เพราะ เราไปเกาะเริ่มต้นกันดีกว่า เอ้ย เราไปเกาะนู้นดีกว่าครับ เพราะว่าที่เราไปนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เราจะไปแจกโค้ดที่เกาะนี้ แล้วฟังเสียงเพลงจากเกาะนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่เหรอ นะโอเคลองดูก่อนว่าที่นี่เพราะหรือเปล่า ที่นี่เป็นสองฝั่งใช่ไหมอืมจำได้ แต่เพลงตอนอยู่ทะเลเพราะนะ ผมชอบ เออเพลงเจ๋งดีครับเพลงเจ๋งเพลงเจ๋งดี เออใช้ได้ใช้ได้โอเคมา เรามาใส่โค้ดแรกกันเลยนะครับ เบกกี้สไตล์นะครับอันนี้โค้ดทั้งหมดนะครับมาจาก Discord ทางเกมเลยนะครับ เบกกี้สไตล์ ผมว่าผมจะลองขอแบบเออเนี่ยขอโค้ด ZeroGhost หน่อยได้ไหมครับ ก็ <laughs> ได้ผมบอกว่า นี่ พี โอ Dis หนึ่งแสน แล้วก็ King Piece Comeback หนึ่งแสน โค้ดนะครับผมทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ Dragon is Strong หนึ่งแสน มิอุมะ นักแคสเกมคนไทยหนึ่งแสน ทันไทยเกมมิ่ง หนึ่งแสน เลดเบิร์ด สองแสนห้า อ่ะ ตอนนี้ผมมีหนึ่งล้านละแล้วก็ ห้าสิบ เค ไลค์ บอกไว้ก่อนนะครับว่า ห้าสิบ เค ไลค์นี้ผมเคยใช้ไปแล้วนะเป็นโค้ด restart นะครับผมใช้ไปแล้วนะครับผมใช้ไปเพราะว่าผมได้ผลทรายมานะครับก็เลยไปใส่ power fruit หมดเลยเพื่อเอาไปฟาร์มให้วิวหนึ่งร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต่อ โอ พี โอ พี ผลใหม่ โอ พี โอ พี อ้าวกดผิด อ่ะนี่ ได้อีกหนึ่งแสน หกสิบ เอ็ม visit นะครับได้อีกหนึ่งแสน อ่ะตอนนี้มีแสนสอง อัปเดต gem ได้เม็ด สามเพชร ได้สามเพชรได้เพชรสามเม็ดเออพูดอะไรของคุณเฮ้ยเมื่อก่อนมันได้ห้าป่ะวะไม่ได้สามอยู่แล้ว ผมลืม โอเคครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วไม่ต้องมีหลักสูตรเสิร์ชเลอะเทอะ โอเคเดี๋ยวเราไปเกาะเริ่มต้นกันมา เราสุ่มได้ทั้งหมดประมาณ เจ็ดผลนะครับอันนี้มีแค่สองแสนไม่พอมันใช้สองแสนห้าเนาะ เจ็ดผลนะครับเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับเป็นรหัสใหม่รหัสใหม่เนี่ยถ้าเกมอยากให้คนมาเล่นเยอะๆเวลน้อยๆต้องสุ่มได้ผลดีเพราะว่า จะได้ดึงดูดคนเล่นนะครับอ่าอันนี้ผมคิดเองไม่มีเกี่ยวกับเกมทั้งนั้นนะผมคิดขึ้นมาเอง อ่าเดี๋ยวลองใช้สูตรเดิมครับยืนข้างๆนี่ยืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้แล้วหันหัน อ่าแล้วสุ่มปุ๊บ โอ้โห <laughs> คอมมอนว่ะงั้นเราลองยืนมุมนี้ดูลองลองมุมนี้ลองมุมนี้อ่ะใช้เจมเลย มา โอ้ โอ้โห ผลกระจอกมากผลยาง โอเคลองด้านนี้ลองด้านนี้ ไม่มีผลแลเลยอ่ะโคตรเศร้า โอ้ โอ้ what the fuck what the fuck ถามจริง ถามจริงๆ ไม่ได้ผลแลนเลยหรือยังไงวะ ผมผู้เล่นใหม่นะเฮ้ย เดี๋ยวเราเราลองฆ่าสักตัวแล้วไปสุ่มอ้าวฟันไม่โดน เราจะฟันเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะตาย เราจะฟันเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย ถึงมันจะนานสักแค่ไหนเราก็จะฟันมัน แม่งเสียเวลาว่ะ skill หน่อย มันเป็น trick นะครับ ลบหนึ่งไปเรื่อยจนกว่าจะตายแล้วเราจะได้ผล rare นะครับ มันเป็น trick ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดู ตายละ นี่นะครับ แล้วก็มาสุ่มนะครับ มันจะได้ผลอย่างต่ำคือ common นะครับ ถ้าอย่างดีก็คือได้ผล rare เลย อ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดู โอ้ <laughs> อะไรยังไม่เห็นได้เลย แม่งหลอกตัวเองชัวร์ ตอนนี้เราสุ่มได้อีกสามรอบนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ quest อันเนี้ยมันได้เงินเท่าไหร่ เก้าร้อยเองเหรอ
Nope.
ว่าจะเอาให้ครบ อ่า ขาดอีกสี่หมื่น สี่หมื่นสี่อ่ะ ตรงนู้นได้เท่าไหร่ ถึงพันไหม พันสอง พันสองโอ้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราสุ่มหมดก่อน ถ้าไม่ได้ผลไม่ดี ถ้าเราไม่ได้ผล common เลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเอาเงินเพิ่มไปสุ่มอีกหนึ่งผลนะ มาสุ่มเลย เฮ้ย เมื่อกี้ผล legendary ผ่านแวบๆ เป็นไง uncommon วะ ผลอะไรอ่ะเอ้า ฮะ ไม่ใช่ uncommon เหรอ เมื่อกี้ผมเห็นเป็น uncommon ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยหรือยังไงวะ เมื่อกี้ผมเห็นเป็นสีเขียวจริงๆนะ หรือผมตาฝาดวะ ไม่รู้วะ ผมตาฝาดมั้งช่างมันเถอะ มา legendary มาหน่อยเถอะ ไม่เคยสุ่มไม่เคยสุ่มได้ตั้งแต่เล่นมา โอ้โห โอ้ ไม่ได้วะมา โอ้โห common โอ้โห common ไม่มีผล rare เลย โอเคฆ่าตัวตายครับ นี่จะเป็นผลสุดท้ายที่ผมจะสุ่มในรหัสนี้ แม่งไม่ได้ผล rare หลักการผมแม่งโคตรเละเทะแม่งโคตรอย่างมั่วเลยหลักการอะ ตอนนี้เงินได้สองหมื่นสี่พันห้าเอ้ยสองหมื่นสองแสนสี่หมื่นห้าพันแล้ว อีกนิดเดียวครับผม ผมชอบเพลงที่นี่ว่ะ มันเจ๋งดิ โอเค quest เดียวน่าจะได้แล้วครับ ขอเถอะผมอุตส่าห์พยายามฟาร์มขนาดนี้ให้เถอะ ให้ผลดีๆเถอะนะ ขอร้องแหละ อุตส่าห์ขยันฟาร์มขนาดนี้ <laughs> มา โอเค เดี๋ยวเราไปเกาะกันเลย ไม่พูดเยอะ มา ผลตรงนี้คงไม่มีใครอยากกินหรอกครับ เดี๋ยวผมทิ้งให้หมดเลย เยนดารี่มา เฮ้ย เฮ้ย มาจริงว่ะ เกมเห็นในความพยายามของผม ผมเลยได้รับการตอบแทนกับสิ่งนี้ น่าจะผลแมกมาครับ น่าจะผลมากุ ชัวร์เลยผลมากุ ผมจะกินดีไหมอ่ะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมกินเลยแล้วกัน งับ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 นี่ผลมากุจริงด้วย นี่ ไม่แมกมาเลน ต้ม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 บิน โอเค ก็ดีกว่าแล้ว ดีกว่าผลเมื่อกี้ ดีกว่าผลทรายหน่อย โอเคผมก็นะ เกมเห็นความพยายามของผม นะขอบคุณ ทางเกมไม่เกี่ยวกับเกมหรอก ผมโชคดีแค่นั้นแหละ โอเคผมก็ ช่วยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ใกล้ สี่หมื่น sub แล้ว เดี๋ยว สี่หมื่น sub มีแจกเกมแจกของนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปกับผม เย้ มาเว้ย
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.